กรี๊ดตลาดแตกแน่ All New MG5 ผลิตไทยชัวร์เชื่อว่าหลายคนต่างจับจ้อง All New MG5 ว่าจะมีสิทธิ์ผลิตในเมืองไทยหรือไม่ เพราะหลายคนเชื่อว่าตลาดรถซีดานไม่เกิน 800,000 บาทยังมีเนื้อที่อยู่ แล้วดีไซน์ของ MG5 โฉมใหม่ มันเข้ากับจริตลูกค้าคนรุ่นใหม่ที่เริ่มเบื่อรถซีดานแบบเดิมๆอย่างแน่นอน แล้ววันนี้เราก็มีข่าวดีนะครับ เว็บไซต์ carguide.com.au ยืนยันว่า โรงงาน MG ประเทศไทยจะต้องผลิต All New MG5 เวอร์ชันพวงมาลัยขวาสำหรับส่งออกไปยังออสเตรเลีย แน่นอนว่าผลิตในไทยแล้วก็ต้องขายในไทยและรวมถึงส่งออกในตลาดอาเซียนอย่างแน่นอน คุณปีเตอร์ ซีเอลผู้บริหารแห่ง MG ออสเตรเลียเปิดเผยว่า All New MG5 จะเป็นรถยนต์ที่จำหน่ายในออสเตรเลียที่ถูกนำเข้าจากโรงงานเมืองไทยเป็นครั้งแรก เพราะในปัจจุบัน MG ออสเตรเลียนำเข้ารถมาจากประเทศจีนโดยตรงนั่นเอง และขอยืนยันอีกครั้งว่า All New MG5 ที่จะผลิตในไทยนี้ คือตัวถังซีดานที่เพิ่งเปิดตัวในจีนไม่นานนัก ไม่ใช่ตัวถังแวกอนที่เพิ่งเปิดตัวในประเทศอังกฤษ สำหรับคู่ต่อกรของ All New MG5 ในตลาดออสเตรเลียก็คือ Toyota Corolla นั่นเอง เนื่องจาก sizing ของมันพอๆกัน และในอนาคตเชื่อว่าอาจจะมีเวอร์ชั่น Plug-in Hybrid และ EV ให้เลือก เพราะมันเป็นนโยบายของ MG ที่ต้องการนำเสนอรถยนต์ขุมพลังมอเตอร์ไฟฟ้าแบบใหม่ ส่วนรายละเอียดข้อมูลและกำหนดการเปิดตัว All New MG5 ในเมืองไทยและออสเตรเลีย เอาไว้ใกล้ๆ ค่อยระบุกันอีกครั้งหนึ่ง สำหรับตลาดเมืองจีนก็ได้เผยสเปคกันที่เรียบร้อยแล้ว เรื่องความสวยงามนั้นแล้วแต่คนจะชอบแล้วแต่จริต และก็นี่คือสเปคเวอร์ชันจีนนั่นเองครับ รถคันนี้จะติดตั้งเครื่องยนต์ Megatech ขนาด 1.5 ลิตรเทอร์โบ ให้กำลังสูงสุด 173 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 275 นิวตันเมตร ประหยัดน้ำมันโดยเฉลี่ย 16.9 กิโลเมตรต่อลิตร เครื่องยนต์ตัวนี้ถือว่าทำได้ดีกว่า MG5 ที่เคยขายในไทยหลายขุมมากนัก เพราะมีการปรับปรุงรายละเอียดทางเทคนิคเพิ่มเติมเข้ามามากมาย จับคู่เกียร์อัตโนมัติคลัตช์คู่ DCT และเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตร ให้กำลัง 120 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 150 นิวตันเมตร ประหยัดน้ำมันโดยเฉลี่ย 17.5 กิโลเมตรต่อลิตร มิติตัวถังรถเห็นบอกไว้เลยว่ามันซีซี่มันชัดๆ เพราะยาวมากถึง 4,675 มิลลิเมตร ตัวรถก็หนักมากถึง 1,318 กิโลกรัมเลยทีเดียว สเปครุ่นท็อป 1.5 ลิตรเทอร์โบให้ข้าวของมาดังต่อไปนี้ ดิสเบรก 4 ล้อ พวงมาลัยปรับระดับน้ำหนักอัตโนมัติ ESP Pro ล้ออัลลอยขนาด 17 นิ้ว ไฟรอบคันเป็นแบบ LED พร้อมระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ ภายในห้องโดยสารโทนสี Corona Red ระบบอำนวยความสะดวกมีดังนี้ ชุดเครื่องเสียง Yamaha Hi-Fi Audio พร้อมลำโพง 6 ตัว Auto Brake Hold เบรกมือไฟฟ้า ระบบออกคำสั่งเสียงให้เปิดแอร์ได้ กรองแอร์ PM 2.5 เบาะนั่ง Zero Gravity หุ้มด้วยหนัง เบาะนั่งคนขับปรับไฟฟ้า 6 ทิศทาง เบาะนั่งคู่หน้าปรับอุ่นได้ กระจกมองข้างไล่ฝ้าได้ พร้อมระบบพับเก็บอัตโนมัติ ช่องแอร์ตอนหลัง กระจกบังลมหน้าแบบซับเสียงได้ ช่องต่อ USB ด้านหน้า 2 จุด และด้านหลังอีก 1 จุด ระบบความปลอดภัยก็ให้มาครบๆ ได้แก่ ระบบช่วยควบคุมรถขณะเข้าโค้ง XDS ชุดระบบควบคุมการทรงตัวรถ SCS ระบบเบรกมือไฟฟ้าทำงานอัตโนมัติ ระบบไฮดรอลิกช่วยเพิ่มแรงเบรก ระบบช่วยขึ้นและลงทางลาดชัน ระบบตรวจวัดแรงดันลมยาง ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว ESC ถุงลมนิรภัย 6 ใบ เซ็นเซอร์ถอยหลัง สำหรับสเปคที่น่าสนใจก็คือ มาติดตั้งชุดช่วยเหลือผู้ขับขี่ MG Pilot ได้แก่ ระบบ Adaptive Cruise Control แบบ Full Speed ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ กล้องมองภาพรอบทิศทาง 360 องศา ระบบบันทึกข้อมูลการขับขี่ All New MG5 ยังมีสิ่งล้ำๆมากมาย อาทิ มาตรวัดหน้าจอสีผู้ขับขี่แบบ Interactive หน้าจอสัมผัสตรงกลางขนาด 10.25 นิ้ว ระบบ Smart Connect ที่มีระบบปฏิบัติการ Zebra มีฟังก์ชันการเชื่อมต่อดังนี้ ระบบนำทางแผนที่ Big Data ระบบปัญญาประดิษฐ์หรือ AI สามารถประมวลผลคำสั่งเสียง Alipay Mini Program สามารถออกคำสั่งเครื่องใช้ไฟฟ้าผ่านคำสั่งอินเทอร์เน็ตภายในรถ สามารถแชร์แผนที่ทันทีได้จากภายในรถ เป็นต้น หากเริ่มมีการผลิตในไทยเมื่อไหร่ คาดว่าราคาตัวท็อปคงไม่น่าจะทะลุ 800,000 บาท และถ้าเป็นราคาเช่นนั้นจริง ยอดขายก็อาจจะมาพุ่งๆเลยนะครับ หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้โปรด Subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ